สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนาะสำหรับวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางตัวเลขเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับอยู่นะคะคือ ใครที่ได้ติดตามคดีน้องชมพู่นะคะคือติดตามข่าวสารนั่นเองนะคะติดตามคดีของน้องชมพู่อยู่นะคะอาจจะได้โชคกันไปนะคะก็ คดีนี้นะคะนำมาสู่รางวัลที่1นะคะนำมาสู่นะคะฉลากกินแบ่งรางวัลที่1เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆนะคะใครที่ได้ติดตามข่าวที่บอกนะคะว่า ข่าวของน้องชมพู่นะคะที่ใครได้ รางวัลที่1ไป12ล้านน่ะ ใครที่ได้ดูอยู่เนาะ รู้ไหมคะเพื่อนๆว่าเขาได้รางวัลที่1 12ล้านน่ะมาจากคดีน้องชมพู่นะคะ ติดตามแน่ชัดเลยนะคะเนี่ยนะคะก็คือว่า จ๋าจะ เอามาฝากในวันนี้นะคะก็คือว่า มีอยู่หนึ่งท่านนะคะได้บอกเอาไว้นะคะว่า ปู่ฤาษีบอกนะคะว่าทะเบียนรถนักข่าวนะคะไทยรัฐเนาะให้โชคนะคะคือว่าทะเบียนรถอะจะมาให้โชคนั่นเองนะคะให้ เป็นครั้งที่1นะคะก็คือว่าหลวงปู่ได้บอกเอาไว้นะคะในการติดตาม คดีน้องชมพู่นะคะว่า ใครเป็นคนร้ายตัวจริงตอนนี้คดีนะคะ นำไปสู่นะคะเพื่อนๆก็ต้องดูนะคะก็คือว่าคนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะ เป็นคนร้ายอ่ะเพื่อนๆต้องติดตามนะคะเพราะว่าอันนี้นะคะ confirm 100% ได้ไหมนะคะมันไม่ได้นะคะก็คือว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะส่วนนะคะ วันนี้จะมีตัวเลขเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะ ที่บอกเอาไว้นะคะว่านำไปสู่รางวัลที่1อ่ะมี1ท่านนะคะได้ติดตามข่าวแล้ว บอกว่าคดีน้องชมพู่อ่ะจะมาให้โชคนะคะแต่ว่า ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะตัวเลขที่ได้มานะคะ852นะคะที่เขาได้บอกไว้นะคะว่า ดูข่าวน้องชมพู่แล้วนำตัวเลขอ่ะเอาไปฝาก เอาไปลุ้นโชคอ่ะไปตามหาลอตเตอรี่เนาะ852ไม่มีนะคะคนขายก็เลย ให้บอกแนะนำลอตเตอรี่นะคะ258แล้วกันนะคะเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันแค่ว่าสลับตำแหน่งกันเท่านั้นนะคะ ก็เลยตกลงเอานะคะ2ใบนะคะ กลายเป็นที่มาของรางวัลที่1ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะก็คือว่าติดตามนะคะข่าวของหลวงปู่เดือนชัยมันก็เป็นที่มาเดียวกันนะคะหลวงปู่เดือนชัยงวดเนี้ย ก็ให้โชคมาเหมือนกันเนาะ ก็คือว่านะคะ มันมาจากทะเบียนรถของทีมนักข่าวเองนะคะแล้วทะเบียนรถนะคะของนักข่าวนะคะที่มาให้โชคเนาะก็คือนะคะอันนี้เป็นทะเบียนรถเนาะ จะเป็นตัวนี้นะคะ852ซึ่งตอนที่เขาไปหาซื้อลอตเตอรี่อ่ะมันไม่มีนะคะแต่เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะว่าปู่ฤาษีบอกว่าทะเบียนรถนะคะจะมาให้โชคนะคะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆต้อง เก็บไว้นะคะถ้าหากว่า ได้มีการทักขึ้นมานะคะเหมือนกับชุดของครั้งของหลวงปู่เดือนชัยนะคะซึ่งหลวงปู่เดือนชัยนะคะก็หลุดปากออกมาแล้วได้โชคจริงๆใช่ไหม งวดนี้นะคะทะเบียนรถนักข่าวอ่ะเพื่อนๆก็ต้องลองลุ้นดูนะคะในเมื่อมาให้โชค3ตัวหน้าแล้ว3ตัวหลังก็ต้องมาแน่นอนนะคะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะ 100% หรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องลองลุ้นดูนะคะ ถ้าอย่างว่า852มาแล้วนะคะมาชุดเป็นเลขท้ายรางวัลที่1นะคะก็523จะมาหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลุ้นดูนะคะตามลุ้นเองอ่ะ เพราะว่า ต้องติดตามนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ จะบอก <laughs> เพื่อนๆว่าไงก็คือว่าถ้าหากเพื่อนๆติดตามนะคะก็คือว่าอาจจะ ได้โชคมานะคะอาจจะเป็นโชคที่แบบว่ามาให้โดยไม่รู้ตัวเองเลยเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นโชคนะคะ ต่อมานะคะใครที่เป็น แฟนคลับของหลวงปู่เดือนชัยอยู่นะคะหลวงปู่เดือนชัยนะคะให้มานะคะจะกลายเป็นปริศนาเนาะก็ไม่ใช่ว่าปริศนาคำใบ้หรืออะไรนะคะกลายเป็นว่า เป็นตัวอักษรน่ะแล้วเพื่อนๆน่ะเอาไปแปลนะคะก็คือว่าจับตัวเลขออกไปแปลนะคะว่า จะแปลออกมาเป็นชุดไหนนะคะซึ่ง สำหรับนะคะ ตัวเลขที่เอามาแปลนะคะในงวดก่อนนะคะใคร หลายท่านเนาะก็น่าจะได้โชคกันไปเป็นชุด3ตัวเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะตัวแปรนี้นะคะยังคงอยู่ก็ถ้าหากว่าปริศนานำมาซึ่งความโชคนะคะนำมาซึ่งโชคนะคะ อาจจะมีโชคกันอีกนะคะเพราะว่าหลวงปู่เดือนชัยอ่ะถ้าให้มานะคะจะให้มาแบบว่าติดๆเลย3งวดซ้อนแล้วนะคะสำหรับเลขของหลวงปู่เดือนชัยนะคะงวดนี้นะคะน่าจะมีโชคกันอีกเช่นเคยนะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะหากใครจับตัวเลขได้นะคะน่าจะได้โชคกันไปเยอะเลยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะจ๋ามีมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับชุดของหลวงปู่เดือนชัยเนาะ มันเป็นปริศนานะคะจะให้มาดูไปพร้อมกันแล้วก็จะแปลไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับตัวเลขปริศนานะคะ อันนี้นะคะ ฝากบอกเพื่อนๆไว้เลยนะคะงวดที่แล้วนะคะ ปริศนานี้นะคะ258เนาะ258นะคะมันเป็นปริศนาที่มาให้โชคนะคะซึ่งโชคนั่นเองนะคะ258เนาะวันนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่ามันยังไม่หมดนะคะครั้งเมื่อนะคะที่หลวงปู่ให้มานะคะ เป็นตัวเลขที่หลุดปากนะคะของหลวงปู่นะคะก็กลายเป็นตัวเลขที่ให้โชคมา3งวดแล้วนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าที่หลวงปู่เดือนชัยได้ไปทำพิธีนะคะที่ หนึ่งนะคะแล้วได้หลุดปากออกมาบอกว่า685นะคะ685ตรงๆเป๊ะๆนะคะซึ่ง3ตัวยังไม่ออกแต่นะคะปริศนาครั้งเนี้ยให้มาเหมือนกันนะคะหากเป็นแถวล่างเนาะ865มันจะเป็นเลขตัวเดียวกันกับปริศนาที่หลุดปากหลวงปู่นะคะที่หลุดปากออกมานั่นก็คือ685นะคะ685แต่ว่าปริศนาครั้งนี้นะคะมันเป็น865นะคะ แล้ว2ตัวนะคะ ก็ ไม่มีนะคะแต่เพื่อนๆก็ ลองดูข้างบนนะคะ257นะคะ7เนี่ยกับ6อ่ะมันอยู่ในตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะ865ข้างล่างนะคะข้างบน257นะคะแต่ว่างวดที่แล้วนะคะตรงนี้นะคะ258นี้นะคะ มันกลายเป็นโชคที่แบบว่าให้มาตรงๆถ้าหากใครจับอย่างแบบนี้นะคะหรือว่าจับอีกแบบนึงนะคะหรือจะจับแบบ765ชุดนี้หรือว่า656นะคะ อันนี้นะคะก็จับได้เพราะว่างวดที่แล้วนะคะ258จะเป็นโซนนี้นะคะ แล้วโซนนี้นะคะก็ยังเหลือก็คือ765นะคะหรือว่า656นะคะจะเป็นโซนนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองจับดูนะคะแคปไว้นะคะแคปไว้แล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปจับเป็นตัวเลขออกมาดูนะคะอันนี้จะเป็นของหลวงปู่เดือนชัยนะคะ กับหลวงปู่นะคะหรือจะเป็นนะคะชุดของปู่ฤาษีนะคะบอกว่าทะเบียนรถนักข่าวจะให้โชคนะคะซึ่ง ให้ไปแล้วนะคะจะเป็นชุด3ตัวหน้านะคะชุด3ตัวหน้าบอกว่าจะมาให้โชคเนาะ ยังคงเหลือชุด3ตัวหลัง5 2 3นะคะ5 2 3ก็ยังคงอยู่แต่ถ้าหากว่าตัวกลางนะคะ52นะคะ สำหรับชุดตัวกลาง52นะคะมันจะยังคงเป็นชุดนี้นะคะ ของหลวงปู่เดือนชัยนะคะนั่นก็คือ25เหมือนกันนะคะ25เหมือนกัน มันก็แค่เป็นจุด แค่จุดตรงกลางนะคะไม่แน่นะคะว่าตัวเก่าอาจจะออกเนาะเพราะว่าเลขตัวเก่าชอบออกนะคะในพักหลังๆนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ บอกว่านะคะมองหาเลขเด็ดอยู่จ๋าพักหลังๆมาจ๋าไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยนำแนวทางมาฝากนะคะก็คือว่าจ๋าก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าบางทีนะคะจ๋าก็ อาจจะติดธุระนิดนึงนะคะ แล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งชุดที่จ๋าฝากไว้นะคะจะเป็นชุดนี้นะคะเพื่อนๆแคปไว้นะคะแคปไว้เอาไว้ดูเนาะเอาไว้ลุ้นกันนะคะ แคปไว้ได้เลยนะคะ เติม ช่องว่างนะคะเติมตัวเลขในช่องว่างนะคะ5 3 7 3 7 4 9นะคะอันนี้จ๋าก็เลยนำมาฝากเนาะเอามาฝากไว้ลุ้นกันนะคะสุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆกันทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ